กับรายการตลอนเว้า
การ ออนว้า ว
กับรายการตะลอนเว้า
ว้า ว อี พีสอง
อีพี สองแล้วจ้า วันนี้นะครับจะพาไปรีวิวของกิน rare item นะครับ
วันนี้เราจะไปร้านไหนครับพี่
วันนี้อุบไว้ก่อนไม่บอก
อันนี้เป็นร้าน request จากที่ทำงานผมสองคน
อ่า
เป็นที่ทำงานของผมนะ request กันมาเลยว่า นี่ต้องซื้อให้เขา เดี๋ยวร้านนี้จะเป็นร้านไหน เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับวันนี้
ได้เลยว่ามีน้ำลายไหลนะครับ วันนี้ได้เลย
<laughs>
ใครที่หิวข้าวมาดูเรา รับรอง
เด็ด
เด็ดนะครับ เอาไปกันเลยดีกว่า
ไปเลย อันนี้ อันนี้พี่จะไปแข่งกันเหรอครับ
มามาหาน้องครับ
มาหามาเที่ยวเล่นใช่ไหมพี่
ครับ อันนี้มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ
อยู่ในกรุงเทพ
อ๋อ
ครับผมมา
อ๋อ
พอดีน้องนัดมาแถวนี้
อ๋อ เห็นรถพี่สวยเลยผมอยากสัมภาษณ์หน่อย
อ๋อ ขอบคุณครับ เรารักรถพวกแนวนี้ไง
<laughs> อ่า
อืม
มันมันไม่ไม่ไม่ได้ใช้ความเร็ว
อันนี้เขาเรียกว่
อืม
อาศัยความสวยงามเขาเรียกว่าเป็น
า แนวอะไรครับพี่
แนว custom ครับ
แนว custom ใช่ไหมครับ
ครับเป็น
จะมีเป็นพวก paint ตรงลาย
ใช่ครับ เป็นงานสร้างครับ
อ๋อเป็นงานสร้างใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้พี่ทำเองปะ
ไม่ไม่ได้ทำเองครับทำเองเป็นบางอย่าง
อ๋
อืม
ครับ
อ งั้นทำไมถึงชอบงานประเภทนี้พี่
มันดูแตกต่างจากคนอื่นดีครับ
อ๋อ ผมถามหน่อย เคยบิดเร็วสุดประมาณเท่าไหร่พี่
บิดเร็วสุดก็รถพวกนี้เราส่วนมากจะไม่ขับเร็วกันครับ
ไม่เน้นความแรงใช่ไหมครับ
อืมไม่เน้นความแรง
ใช่ครับผมเราขับแบบตามเพื่อนตามให้คือให้เพื่อนตามเราได้แบบเบาๆค่อยๆไปครับ
อ๋ออ๋อ เน้นสวยเน้นเท่
ครับผมใช่
เน้นแบบสบายสบายชิว
ใช่ครับผม
แล้วมีการออกทริปที่ไหนบ้างไหมครับ
ก็ มีหลายที่ครับ
อ๋อ มีหลายที่แล้วที่ที่ไปก็ประจำคือที่ไหนครับพี่
ครับผม
ที่เราแบบไปออกทริปบ่อย
ถ้างานใหญ่ๆก็เป็นบูรพาไอ้ไบวิกอะไรเงี้ยครับ
ๆอ๋อ
ๆอ๋อ
ใช่ครับผม
แถวชลบุรีใช่ไหมครับอ๋อแถวชลบุรีครับ
ใช่ครับผมครับใช่ๆๆ
ชลบุรี
แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปนี่คือไปกันประมาณแบบหลายคันมากเลยไหมพี่
ก็ไปเป็นกลุ่มแบบคือกลุ่มเราเป็น
อ๋อ ไปเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มเป็นก็
ไอ้พี่น้องเราครับแค่ว่ามี
อ๋อ
อ๋อ
แค่ประมาณสิบกว่าลำอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไอ้ที่เขาเรียกว่าออกทริปใช่ไหมครับพี่อ๋อโอเค
เราก็ไปเจอเพื่อนอีก ใช่ๆใช่ใช่ครับผม
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับขอบคุณนะครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอบคุณนี่เราอยู่กันที่ร้าน
ย่ามาซุปเปอร์ตีนไก่เอา
ผม ตอนนี้เราจะมาสั่งในส่วนของเมนูที่เป็น signature ของร้านนี้นะครับ ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งร้านนี้ครับจะมีในส่วนของน้ำสมุนไพรให้ลูกค้าเนี่ยรับประทานกันด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำสมุนไพรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
กัญชามีไหมครับ
กัญชามีครับกินสายเขียวนั่งยิ้มทั้งวันครับผม
โอ้ย เอานะ
What What the fuck?
จริงมาเลยดีกว่าครับอ่ะครับ มาเลยครับ
เราจะมีน้ำกระเจี๊ยบนะคะน้ำลำไย
ครับผม
น้ำเก๊กฮวย แล้วก็น้ำมะตูม ต้มเองนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดค่ะ
อืมดี
เข้มข้น
ทำสดทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันค่ะ
ทุกวันนะครับผม
ทุกวันด้วย
เข้มข้นทุกรสอร่อยชัวร์ค่ะ
อร่อย
ค่ะ น้ำเก๊กฮวยนี่รับรองได้จะไม่เหมือนร้านอื่น
เปลี่ยนใจครับเอาเก๊กฮวย
ยังไงครับผม
อยู่ที่เกรดของดอกเก๊กฮวยค่ะเราใช้เก๊กฮวยดอกตูมนะคะ
ดีกว่า อ๋อ อ๋อ
ลองดูค่ะ
ผมเอาเก๊กฮวยครับ
ค่ะ
ผมเอากระเจี๊ยบครับผม
ค่ะ ไม่ลองลำไยเหรอคะลำไยก็อร่อยนะคะ
ได้ครับ อ่าครับลำไย
โมลำไย
เข้มข้นมาก
มาครับลำไยมาครับผม
ลำไยครับลำไยครับลำไยแก้วหนึ่งครับ
ค่ะ ทุกน้ำเลยแล้วกันค่ะจะได้พิสูจน์
อ่าได้โอเคครับ
โอเคครับผม
ว่าอร่อยจริงไม่จริงนะคะ
จัดไปครับผม
อันนี้เดี๋ยวเรามาเรียงน้ำให้ดูก่อนว่า
ขออนุญาตนะ
ค่ะ
มีน้ำอะไรบ้างครับ ก็ไล่ตั้งแต่น้ำแรกเลยครับ น้ำลำไยหวานเจี๊ยบครับผมนะครับ น้ำเก๊กฮวยสีสวย
รู้จริง
กระเจี๊ยบครับผม
เจ๊
อ่ะ
อันนี้เหรอ
อันนี้ก็ออกจะกินแล้วสดชื่นมากครับ
อันนี้มันจะสดชื่นนิดนึง เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของแร่ปลานะครับผมมีโอเมก้าสามถึงสิบ
แล้วก็มีเป็นไอโอดีนครับ
พอเถอะ
คนที่ขาดไอโอดีนเอาพอได้ครับผม โอเค ใครอยากกินตีนไก่
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากกินตีนวัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสินี่ตีนนี้นี่
เอ้าเฮ้ย
นี่ครับมาแล้วครับตัวนี้ ผมมีอีกเมนูนำเสนอครับอันนี้เป็นเมนูนะครับปีกไก่ทอดอันนี้ทางร้านนะครับเอ่อเป็นเมนูนำเสนอที่ทางร้านเนี่ยเขาให้เราเนี่ยมารีวิวให้ทางร้านเขานะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมในส่วนของซุปเปอร์ตีนไก่กันนะครับ ว่ารสชาตินะเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว จัดไปอ่ะพี่อ่ะพี่ลองเลยอ่ะ
นี่ดูเนื้อเด้งๆนะครับ เดี๋ยวผมกินให้ดู
โอ้ย อืมไออ้านี่เป็นอะไรอ่ะ
เปรี้ยว บอกว่าอันเนี้ยรสชาติโดนใจมาก ถ้าเกิดใครชอบแซ่บเปรี้ยวครบเครื่องครับ มาร้านนี้ มาถึงเมนูทานเล่นที่ทางร้านแนะนำครับ เมนูต่อไปคือได้แก่ ไก่ทอดจ้า มาครับ คนกินก็คือน้องอินครับ อ่า
นี่ผมให้ดูก่อน เขาจะมีน้ำจิ้มมาให้แล้วก็ไก่ทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันนะครับว่ามันจะประมาณไหน บอกก่อนว่าเป็นเมนูแนะนำที่ทางร้านยกมาให้เราเองนะ เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยผมสั่งกันแค่ซุปเปอร์ตีนไก่เนาะ
อ่าใช่ครับผม
แต่ว่าตีนไก่เนี่ยทางร้านเขานำเสนอว่าอยากให้เรารีวิวให้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูกัน
โอ้โห เป็นไงบ้างครับ รสชาติของไก่ทอดครับผม
มันมันเหมือนกับว่า คือเอาเอากรอบก่อน มันกรอบ มันกรอบมากแล้วก็ มันเหมือนไก่ทอดธรรมดาก็จริงนะ แต่ว่าปกติเราเวลากินไก่ทอดอ่ะมันก็จะเค็มๆถูกไหมพี่
อ่าใช่ครับผม
แต่เนี้ยมันจะเค็มแบบพอดีพอดี คือถ้าเกิดเรามานั่งกินกับข้าวเนี่ยตอนเนี้ย คืออร่อยมากแล้วกรอบ คือหนังกรอบมากจะบอกว่าหนังกรอบมาก
อ่า
อืม อืม เด็ดจริงๆที่เรามาอยู่กันที่ร้านมะม่วงมะม่วงอะไรวะมะม่วงเปรี้ยว V สิบเอ็ด เป็นร้านที่ผมเกริ่นไว้ว่าเอ่อ คนที่ร้านเนี่ย request กันมาให้เราพอดีเขารู้ว่าผมกำลังจะมาตลาดรถไฟ เลย request ให้พวกเราเนี่ยครับมาซื้อมะม่วงร้านนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเด็ดยังไงทำไม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆร้านผมเนี่ยทำไมถึงซื้อกันเยอะ เดี๋ยวมาดูกัน
แรกครับที่เราต้องกินครับมะม่วงเบาครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรสชาติเปรี้ยวมากครับ แล้วก็
เอ่อเบา
ตัวหนังบาง
เบานี่คือแบบว่าถือแล้วเบาไม่มีมะม่วงเปล่าคะ
อันเนี้ยน้ำหนักเบาแต่กินแล้วไม่เบานะจ๊ะ ต่อไปครับที่เราขายนะครับ
อืมกินแล้วไม่เบา
มะกอกสดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปรี้ยวน้อยนะครับ อ่า แล้วก็มีเป็นตัวทางด้านนี้เลย จะตะลิงปิงครับ อันนี้ครับ แนวแบบซีซาร์นิดนึง
เฮ้ยเขาน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มมาเทแล้วเขาน้ำจิ้มมาเทแล้ว
แล้วก็มีเป็น มะยมสดครับ
มะยมสด
แล้วก็เป็น
อะไรอ่ะ
มะดันสดครับผม
เออมะดันกินไม่เป็น
อันนี้ก็เปรี้ยวมากกินแล้วแบบน้ำยาใหญ่ครับผม
เคยกินเป็นไหม มะดัน อันนี้คือที่ร้านผมสั่งนะ
บอกเขียนว่าสามร้อยยี่สิบก็ได้ผมก็จำไม่ได้ว่า
มันไม่ใช่น้อยๆนะที่สั่งมันเยอะมาก
พี่เขียนมาแค่สามร้อยยี่สิบก็ได้
เอ๊ะผมไม่ดูน้ำจิ้มผมดูน้ำจิ้ม นี่คือน้ำจิ้มที่ร้านผมสั่งนะ อันนี้คือมีทั้งน้ำจิ้มแล้วก็นี่มะม่วงสองอย่างรวมกันเท่าไหร่นะพี่คุณ
สามร้อยยี่สิบบาท
สามร้อยยี่สิบบาทคิดดูสามร้อยยี่สิบบาทนะแค่นี้
สามร้อย
ถูกนะ ถูกมาก แล้วผมว่าน้ำจิ้มต้องเด็ด น้ำจิ้มเด็ดมาก ไม่งั้นที่ร้านผมไม่คงไม่สั่งเยอะขนาดนี้ เดี๋ยว
โทรหาใครดีวะเนี่ย
พิมพ์
อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำเป็นกะปิที่อร่อยแหม กะปิโวครับนี่ครับผมกะปิโว
กะปิอะไรนะ ถามพี่ดิ
พี่ครับกะปิทำไมมันตั้งชื่อว่ากะปิโวครับพี่
มันใช้กะปิคนละตัวเลย
อ๋อใช่กะปิ
อ๋อ
อันนี้เป็นกะปิใต้
อ๋อ กะปิโวคือกะปิใต้
อ่ะมาดูกันใกล้ๆครับผม
ขายดีที่สุดคือกะปิตัวเนี้ย กะปิโว นี่ กูพากูน้ำลายไหลแล้ว โอ้ยหยุดนะ
อร่อย ชิมเลยครับร้านนี้ครับมะม่วงเปรี้ยว V สิบเอ็ดครับผม
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราอยู่กันที่ร้านมอนเตอร์ไอติมผัดนะครับเรากินของคาวกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามากินไอติมผัดกันต่อของหวานหน่อยจัดของหวานกันหน่อยครับเป็นร้านสุดท้ายของวันนี้นะครับผม
ร้าน ตอนนี้ครับผมสั่งเป็นตัวมอคค่าโกโก้ครันช์มินิคุกกี้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยว่าจะน่ากินแค่ไหนนะครับผมแต่ดูวิธีการทำครับ
ทำไมเขาต้องคลุกครับคุณตูน
คลุกให้แหลกคลุกให้ละเอียดคลุกให้มันเนื้อเข้ากันเข้ากันครับผม ทำไมเป็นเนื้อเดียวกันครับผม
คุณรู้ได้ไง
นะผมเคยทำมาก่อน
พูดเป็นเล่น
นะนะ โอ้โห ครับพี่เขาคล่องแคล่วมากเลยครับ
เขาซอยถี่มากเลย
เก่งเลยครับ
ทักษะช่ำชองเลย
โอ้โหดูวิธีการทำก่อนนะ ทำนานมากครับผม อ่าโอ้ ว่าจะได้กินแต่ละอันนะครับ พี่เขาทำสุดฝีมือมากครับผม
อ่า
อ่า โอ้โห
ได้กี่อัน หกไหมหกปะ
อ่าประมาณหกอันครับ
อืม
เหมือนที่เป็น เอาละครับครับนี่ครับ หกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ
ก่อนจ่ายครับคุณกูลวรพงศ์คุณกูลเรานี่เองนะครับเป็นคนจ่ายทั้งคลิปเลยครับผมคลิปนี้
เออ
อืม
ข้างบนราดซอสอะไรดีครับ
ไม่ไหวแล้ว ลาตอนเลยดีครับ
ราดซอสอะไรครับ
ซอสพริกไหมโบ เฮ้ย
มา
โบเขาบอกหมาล่าเหรอพี่
โอ้ย
พี่มีหมาล่าไหมครับ
ไม่มีครับ
ซอสอะไร
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
ขอเป็นช็อกโกแลต
ได้ครับผม จะเอาหมาล่าอยู่แล้วเมื่อกี้
ตลอนว่าวรับประกันความอร่อย ครับอันนี้เป็นช่วงท้ายคลิปของเราครับผมขอฝากรายการตะลอนว่าวไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง